สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจมาทำคลิปแล้วก็ตั้งใจมาขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ ก็คือเครื่องบิน Extra สามร้อยสอง ลำนี้นะครับ ตั้งแต่ทำมาเนี่ย เดือนกว่าแล้วก็ยังไม่ได้ส่งงานเลยนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย เอ่อไอตรงฝาครอบห้องนักบินนะครับ มันไม่มี ก็เลยเอ่อเอาลายเดิมเลยครับ ลายที่เขาเคยใช้นะครับ คือลำเก่าที่เขาสั่งอ่ะเป็นเครื่องบินเทรนเนอร์จิ๋วครับ เป็นลายนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปแต่งลายพวก number อะไรพวกนี้เองนะครับ